ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั้งหลายนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม YouTube Channel ดูและจำนำไปใช้นะ เราก็ยังอยู่กันกับ สล็อต พี จี Soft เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่มีการ ปิดปรับปรุงไปเมื่อกลางสัปดาห์นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า มีอะไรที่ เพิ่มเข้านำออกไปบ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dream of Macau นะครับผม เออเป็นเกมที่เล่นยากอีกเกมหนึ่งเลยนะโคตรพ่อโคตรแม่ยากนะครับผม ขอดูก่อนนะ โอ้ ที่เห็นแล้วหนึ่งอย่างเลยก็คือ มีการนำ free spin ออกไปนะครับ เอ่อ free spin ก็คือการซื้อ free spin นะ เออว่ะ ก็แย่นะสำหรับ อ่า แต่ที่ bet หนึ่งบาทเนี่ย สามารถซื้อ free spin ได้นะครับ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมเออ แต่แบบนี้มันก็แย่เลยนะครับสำหรับคนทุนน้อยก็ <coughs> คิดว่าไม่น่าจะเหมาะสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมที่มี free spin แล้ว free spin ออกไปนะ แต่เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูกันก่อนว่า หลังจากที่ปรับ free spin ออกไปเนี่ย มันจ่ายดีขึ้นมัน แตกนอกง่ายหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับผม ไป ตอนนี้เรา auto bet กันอยู่นะเออสามสิบครั้งที่ bet สิบบาท ดูกันให้เห็นเล่นกันให้ดูจริงๆเลยนะครับผม เออ ถ้าไปเล่น demo เล่นตัวทดลองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ อ่าตัวที่แต่ละเว็บใช้นะครับ อืมก็ นำทุนมา สี่พัน นะวันนี้ ได้เสียอยู่นิดหน่อยยังวัดอะไรไม่ได้แต่แตกดีอยู่นะเต็มจอเลย อืม ส่วนตัวผมชอบเล่นแบบ turbo mode เลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องรอนะแต่ก็แตกได้ก็ได้ครับ เอ่อแล้ววันนี้จะมาลองเล่นให้ดูก็อู้เต็มจอลูกสิบไป นี่ K กับ Q ไม่ K มาหรือเปล่า A ไป Q อืมสามสิบครั้งแรกก็ ไม่เท่าไหร่นะ ได้เสียอยู่นิดเดียว เอ่อยังไงดี เพิ่ม bet แล้วก็ free spin อีกสามสิบครั้งแล้วกันนะครับ ยังอยู่ในโหมดเทอร์โบเหมือนเดิมนะเออ เดี๋ยวดูซิว่าปรับแล้วเนี่ยแตกนอกมันจะดีหรือเปล่า ทำไมถึงกล้าเอา free spin ออกไปนะครับเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ เออชิปไม่แตก โอ้นาฬิกาลูกเต๋า ลูก เอ ลูกอะไรอีกลูกอะไรอีกลูก เค ลูกสิบยังไงต่อ ลูก เจ ลูกชิป มีอีกไหม โอ้โหเต็มไปเลยคอมโบต่อเนื่อง นะ แต่แตกนอกดีอยู่นะครับทุกคนนะ โอ้เจ็ดร้อยห้าบาทเมกะวินไปครับ <coughs> ขออภัยครับผมเจ็บคอไปนิดหน่อยนะ ลุ้นไปหน่อยภาคดังไปนิดนึง เอ่อ ยังไงสิ ลูกเคไม่มี สาวน้อยลูกเจ อืมเคกับลูกเต๋า แต่สัญลักษณ์แพงๆเนี่ยผมผมมองว่าแตกง่ายกว่าเกมอื่นนะ อืมถ้าเกมอื่นนี่คือ อาจจะแตกแค่สัญลักษณ์ตัวอักษรธรรมดาแล้วก็ตัวเลขใช่ไหมครับ โอ้โอ้โอ้ดูสิดูสิดูสิ โอ้ยังไงล่ะ นี่ยังไม่เข้า free spin นะครับทุกคน โอ้โหเสียดายวายตรงกลางตรงนั้นเหลือเกิน มีลายแจ้งเตือนด้วยอันนั้นเป็นกลุ่มนำเล่นของผมเองนะครับเอ้ย เอาไว้บอกเอาไว้แชร์เทคนิคกันนะหรือแนะนำช่วงเวลาการเล่น เกมไหนจะแตกเกมไหนแตกง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝากกันไว้ด้วย อืมแล้วก็จบกันไปอีกสามสิบครั้งก็ กำไรอยู่เกือบเกือบพันนะไปกันต่ออีกสามสิบครับเพิ่มเบ็ดไปที่ยี่สิบด้วยนะ ถ้าดูจบรับรองเลยนะครับว่าได้เทคนิคการเล่นแน่นอนนะเออ สังเกตดีจะเห็นว่าผมเพิ่มเบ็ดหรือลดเบ็ดอยู่ตลอดเวลานะจะไม่ได้จำเจเล่นแบบเดิมอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเราเล่นเหมือนเดิมผลลัพธ์มันก็คงจะเหมือนเดิมแหละ ครับ ปื๊ด ปื๊ดยังไงล่ะครับนั่นไง แม่พูดถึงก็มานะครับ จัดไปห้าอันก็ได้สิบเจ็ดครั้ง ฮึโอ้เริ่มจากคูณหนึ่งนะครับ อ๋อแตกทีจะคูณจะเพิ่มเรื่อยๆนะ อืมไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ คล้ายๆไอ อียิปต์บุ๊กนะครับ เออ นี่ ไหลไปเหลือเกินไหลเหมือนแม่น้ำเป็นไงล่ะ มีอีกไหมโอ้โห โอ้โหสิบมาเต็มจอเลยลูก เค ลูก เอ ลูกอะไรไม่มีละนี่ไง บทจะพากก็แม่งหายหมดนะครับสี่ร้อยห้าสิบสามบาท ไปกันต่อ
太好玩啦！
อืมก็ถือว่าแตกดีแตกสนุกอยู่นะครับเออไม่ว่าจะแตกนอกก็ดีแตกในก็ได้นะ
哦，
ไปต่อไหมสองร้อยบาทอ่า มามา ตัวคูณจัดว่าเยอะเยอะมากนะครับนะถ้าคูณมากกว่าสิบแล้วเรายังเหลือกันอีกตั้งสิบสองครั้งนะครับ
我都冇得頂啊！
อ่ามีภาคจีนให้ด้วยนะ โอ้เงียบเลยเงียบเลย เอ้ยอย่าเงียบสิใจคอไม่ดีเลย โอ้โห โอ้โห ยังไง เริ่มต้นที่สาวน้อยสามร้อยสามสิบบาทจบเท่านั้นนะครับ ไปกันต่อกับสองครั้งที่เหลือ อะฮึ อะฮิ อ่าเคกับลูกเต๋ามาวายด้วยหนึ่งตัวลูก เอ ตามกันต่อ ยังไงมีสิบมีเคไหมไม่มีอะไรเลย อืม สี่สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทนะรอบนี้นะครับ แล้วก็จบกันไปที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม บาทนะครับกับการเข้า free spin แตกนอกนะเออ เอา free spin ออกไปใช่ว่าจะเข้ามาไม่ได้นะครับเออไป จริงๆผมก็จะเลิกนะเดี๋ยวขอหมุนต่อเอ้ายังพูดไม่ทันขาดคำยังไม่ทันจบเลยนะครับเข้า free spin อีกแล้ว โอ้อะไรจะขนาดนั้นไม่เว้นให้พูดเลยนะ เออ ไปกันต่อมาดูกับของฟรี free spin ที่เหลืออีกสิบห้าครั้งในรอบนี้ เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็เอานะครับ พาทุนมา สี่พัน นะวันนี้เออ ชนะ สองพัน กว่าบาทแล้วโอ้ยหกสิบ สี่ร้อยยี่สิบแปด ไปกันต่อโอ้โหเจเสียดาย ปึ๊บปึ๊บ อืมลูกเต๋า ลูกอือ รหัสเริ่มต้นที่ J ตามด้วย K ไม่มี <coughs> แหมเมื่อกี้กะว่าให้มันออโต้จนหมดแล้วก็จะเลิกนะครับเออ โอ้ โอ้ว้าว
太好啦！
ใช่โหล่ะ อ่าของฟรีในรอบนี้จบกันไปที่สองร้อยสี่สิบแปดบาท ดูครับ auto spin สามสิบครั้งเข้า free spin สองรอบเพื่อนๆยังเหลืออีกสิบสองครั้งนะครับนี่ถ้าเข้าอีกนี่คือบอกเลยว่าโอ้โห <coughs> แต่ว่าคงไม่มีแล้วนะผมว่านะ เออ อ่าจบกันไป นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมทิ้งท้ายเอาไว้ที่ ห้าสิบ auto spin นะครับผมนะ ให้ดูกันเล่นๆนะอันนี้นะผมคิดว่าคงจะไม่มีผลลัพธ์อะไรที่มันหวือหวา นะยังไงก็ฝากกันไปด้วยกับเทคนิคการปรับ bet ลด bet เพิ่ม bet สลับ bet นะกับเกมที่มีการปรับหน้าเล่นใหม่นะครับก็คือเอาฟีเจอร์ free spin ออกไปนะหรือใครจะซื้อ free spin นะครับแนะนำให้ ปรับ bet กลับไปที่หนึ่งบาทนะครับเพื่อซื้อหรือว่า bet ต่ำสุดนั่นเองนะ แต่ส่วนตัวผมไปซื้อ bet ต่ำๆแล้วมัน มันลุ้นยากนะครับมาลุ้นแตกนอก bet สูงๆผมมองว่าคุ้มกว่า อ่า นะไม่ต้องลุ้นตัวคูณไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งนั้นนะครับผม นี่ดูก็ยังแตกดีแตกได้อยู่นะเริ่มอยู่พันสามเมื่อกี้ดูดินี่ดิ นะครับแตกนอกก็วุ้นได้นะ เออ ใครบอกว่าจำเป็นต้องเข้า free spin ดูดิเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม อ่ายังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเกม Dream of Macau นะครับของค่าย พี จี นะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปน่าจะมาทำเกมที่ประมาณนี้ให้ดูอีกนะครับเกมพวกที่แบบ ไม่มี free spin เนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะหมุนยังไงทำยังไงให้เข้า free spin หรือว่า ทำยังไงให้มัน แตกเยอะๆแตกนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ เอาเทคนิคไปใช้ไปเล่นตามกันดูได้นะ ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกันไว้ด้วยโอ้คอมเต็มจอโอ้ แป๊บหนึ่งขอผ้าก่อน ลูกสิบลูกเจไม่มีลูกเจไปก่อนลูกสิบมาไหมโอ้โหวายสองตัว แม่นึกว่าจะเข้า free spin อีกนะครับเออ ก่อนจากกันไปนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำกันไว้เลยฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ อยากให้ทำคลิปไหนเกมอะไรคอมเมนต์เอาไว้ข้างใต้นะครับผมนะเออหรือจะ add ไลน์มาคุยกันสอบถามอะไรก็ได้เช่นกันนะครับผมเออวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ